สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้เรามาเข้าสู่ช่วงแกะกล่องเล่นกันอีกแล้วก็ช่วงแกะกล่องเล่นวันนี้เลยนะครับ กล่องที่ผมจะแกะก็คือนี่ครับเป็นงาน figure scale นะครับของ Mizuhara Chizuru นะครับเป็นงานของค่าย Goodsmile ครับซึ่งตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าใครที่เป็นแฟน Mizuhara Chizuru นะครับจะบอกว่าตัวนี้แหละคือ the best figure scale ของมิซึฮาระเลยคือเรียกว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ figure ตัวนี้จะออกมานะครับ Mizuhara Chizuru เนี่ยก็คือมี figure ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่หรือจะเป็นอย่างงานสเกลอย่างเงี้ยอย่างงานใหญ่ที่ผมบอกก็คือจะเป็นงานที่เป็นหนึ่งทับสี่นะครับเป็นงาน bunny อันนั้นก็คือแบบตัวใหญ่ไปเลยแล้วก็อย่างงานสเกลเนี่ยก็คือเพิ่งออกมาหลายงานแล้วและงานเนี้ยก็ตามออกมาทีหลังแต่ว่าต่อให้ออกมาหลายงานแล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยแฟนๆมิซึฮาระหลายคนเนี่ยก็จะบอกว่าอันนี้คือเป็นเรียกได้ว่าเป็น the best มากๆเพราะว่าน้องเนี่ยมาในชุดออกเดทอ่ะมันมีที่มาของตัว figure มาจากเนื้อเรื่องนั้นจริงๆแต่ว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายก็คือเป็นฉากที่ในอนิเมะเนี่ยเขาตัดออกไปแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่าที่มาหรือเนื้อเรื่องของตัวละครมิซึฮาระฉากเนี้ยให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับก็คือเป็นฉากที่หลังจากที่คาซุยะพระเอกของเรื่องเนี่ยเขาก็พามิซึฮาระครับซึ่งเป็นแฟนเช่าใช่ไหมครับไปพบกับคุณยายอันนั้นก็คือครั้งแรกนะที่แบบตกกระไดพลอยโจรไปเจอแล้วก็มิซึฮาระเนี่ยก็แสดงบทบาทของแฟนแล้วก็คุณยายหรือคุณย่าของพระเอกเนี่ยก็คือแบบปลื้มมากๆเลยจนกระทั่งผ่านมาวันต่อไปนะครับคาซุยะเนี่ยก็มีเหตุว่าต้องพาแฟนสาวคนเดิมเนี่ยไปอีกก็เลยนัดกับมิซึฮาระเนี่ยอีกครั้งหนึ่งชุดเนี่ยเป็นชุดจากการที่คาซุยะกับมิซึฮาระเนี่ยเป็นการนัดเดทครั้งที่สองแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือไปที่โรงพยาบาลเป็นชุดที่เตรียมจะไปเยี่ยมคุณย่าเลยเออแล้วก็หลังจากไปเยี่ยมคุณย่าวันนั้นเนี่ยก็มีฉากที่เรียกได้ว่าโรแมนติกสุดๆนะครับเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยมิซึฮาระก็บังเอิญคุณย่าของมิซึฮาระก็อยู่ที่โรงพยาบาลนั้นเหมือนกันแล้วคุณย่าของพระเอกเนี่ยก็เรียกว่าจะไปตามไปตามคุณย่าของมิซึฮาระเนี่ยมาดูตัวแฟนสาวซึ่งมิซึฮาระก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวคุณย่าจะต้องเจอแน่นอนทั้งสองคนเนี่ยก็เลยหลบนะครับหลบโดยการที่ไปซ่อนในผ้าห่มเดียวกันนะครับแต่สุดท้ายก็คือความแตกอยู่ดีนะครับเพราะว่าคุณย่าเนี่ยก็บังเอิญมาเห็นมิซึฮาระเลยและในฉากนั้นเนี่ยพระเอกเนี่ยจะสารภาพอยู่แล้วนะว่าสิ่งที่ผมกุขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบโกหกนะครับมิซึฮาระก็เป็นแค่แฟนเช่าแต่ปรากฏว่าฉากนั้นเนี่ยมิซึฮาระกลับแก้สถานการณ์โดยการที่ก็บอกว่าเป็นแฟนคบกับคาซุยะอยู่นะครับแล้วก็บังเอิญมากๆเลยคุณย่าของทั้งสองเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนกันพอดีอะไรอย่างนี้มันก็เลยถึงเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นละกันเออที่ทำให้เนื้อเรื่องของการที่พระเอกกับมิซึฮาระเนี่ยก็ยังดำเนินต่อในเรื่องของแฟนเช่าต่อไปนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกว่าน่าเสียดายที่ฉากเนี่ยทางอนิเมะเขาตัดไปก็เป็นฉากที่แบบคุณย่าเนี่ยมาหาคาซุยะที่ห้องเช่าไปเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือด้วยความน่ารักของมิซึฮาระในชุดนี้มันก็ทำให้มีสินค้าหลายๆอย่างที่ผลิตออกมาในชุดนี้นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นผมก็สะสมด้วยนั่นก็คือนี่ จิ๊กซอว์ครับ หนึ่งพัน ชิ้นรูปมิซึฮาระก็คือจะบอกว่าเดี๋ยวถ้าเราต่อเสร็จนะครับ <laughs> หรือมีเวลาต่อนะเรามีเวลาต่อปุ๊บเราก็จะลองต่อดูเพื่อจะมาตั้งโชว์กับ figure ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นท่าเดียวกันเลยนะมันก็คงจะแบบสวยละมุนมากๆโอเคนั่นแหละครับก็เป็นที่มาของ figure ตัวนี้นะครับที่เรียกได้ว่าแฟนมิซึฮาระเนี่ยหลายท่านเลยนะไม่ไม่ได้บอกว่าทุกท่านนะครับบางท่านอาจจะรู้สึกชื่นชอบตัวอื่นหรือ costume อื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่หลายๆท่านรวมถึงผมเองเนี่ยก็ยกให้เป็น the best ผมยกให้สูสีกับชุดกิโมโนครับที่ออกมาก่อนหน้านี้เลยเพราะว่าชุดกิโมโนชุดนั้นน่ะก็เป็นชุดที่มีที่มาของในเรื่องเหมือนกันเพราะว่าพระเอกคาซึยะกับมิซึฮาระเนี่ยไปค้างกันที่เรียวกังกันครั้งแรกเป็นการจับคู่ที่แบบคุณย่าคุณยายเนี่ยเขาตั้งใจให้มาเจอกันอยู่ในห้องเดียวกันเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็คือมีที่มาเหมือนกันแล้วก็ผมก็ยกให้เป็น the best เหมือนกันดังนั้นสำหรับอันเนี้ยก็เรียกได้ว่าพอกันเลยนะครับตัดสินใจเลือกไม่ถูกท่านใดที่ยังไม่เคยดู อี พี แกะกล่องชุดยูคาตะอันนั้นเนี่ยก็สามารถเข้าไปย้อนดูได้ใน อี พี เก่านะครับเดี๋ยวแปะหน้าจอไว้ให้โอเคงั้นก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่อง Mizuhara Chizuru Goodsmile กล่องนี้กันเลยครับ ให้ดูฐานกัน โอเคครับหลังจากที่ดูแกะกล่องไปแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ถ้าผมจะยกให้เป็น The Best Mizuhara Chizuru เนี่ยมันก็คงไม่เกินไปใช่ไหมครับจากที่ดูรายละเอียดหลายๆอย่างแล้วก็อย่างที่บอกครับตัวรายละเอียดเนี่ยเขาค่อนข้างทำได้เหมือนต้นฉบับมากๆเลยเพราะว่าอย่างในฉากนั้นน่ะมิซึฮาระก็คือแต่งตัวแบบนี้เป๊ะเลยนะครับก็เป็นชุดแบบว่าเดทให้ความละมุนสีชมพูอ่อนๆแล้วก็มีเสื้อถักเป็นเสื้อกั๊กคลุมเอาไว้ให้ดูแบบเหมาะสมกับวัยที่กำลังน่ารักพอดีแล้วก็นอกจากนั้นของเนี่ยยังทำรายละเอียดถึงขั้นว่ามีกระเป๋าถือให้น้องด้วยดังนั้นก็ถึงบอกว่าเป็นสมกับเป็นมิซึฮาระมากๆนะครับแล้วก็อย่างของงานเนี้ยผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวฐานนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ทำมาดูแบบอลังการหรือว่าแปลกใหม่อะไรมากมายแต่ผมว่าเขาให้แสงให้สี แล้วก็ให้ลายเนี่ยออกมาสวยมากๆนะครับแล้วก็มีชื่อเรื่องเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยเออมันก็ทำให้ดูละมุนแล้วก็เป็นสีขาวที่เข้ากับสีชุดมากๆเลยนะครับเรียกว่าผสมผสานกันได้แบบอย่างลงตัวนะครับและจุดที่คุณผู้ชมชอบอีกจุดหนึ่งเนี่ยผมก็เชื่อว่าคงเป็นจุดที่กระโปรงของน้องเนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับแล้วก็ผิวคือเรียกว่าถ้าเกิดผมถ่ายมุมไม่ดีเนี่ยก็น่าจะเห็นถึง เสื้อข้างในแน่นอนก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆนักสะสมเนี่ยน่าจะชื่นชอบมากเหมือนกันนะครับส่วนนอกนั้นเนี่ยรายละเอียดอื่นๆนะครับจากที่ผมเคยเห็นคอมเมนต์เกี่ยวกับ figure ตัวเนี้ยที่บอกอาจจะไม่ชอบสีแต้มๆตรงผมอ่ะแต่ถ้าคุณไปดูลึกๆในอนิเมะนะครับเขาก็มีเป็นแบบนี้เลยนะดังนั้นเนี่ยตรงจุดเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นส่วนในการที่จะหักคะแนน figure ตัวนี้เลยเพราะว่าเขาทำเหมือนตามอนิเมะเป๊ะๆคือถ้าเขาไม่มีไอ้แต้มๆตรงหัวตรงผมข้างหน้าเนี่ยก็คือเท่ากับเขาทำไม่เหมือนนะเพราะว่าในอนิเมะเนี่ยเขาแต้มแบบนั้นเลยซึ่งหลายๆตัวละครมันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันดังนั้นถือว่าเขาทำออกมาได้เหมือนมากๆนะครับสวยแล้วก็ตัวตรงสีผมเนี่ยมีการไล่แสงไล่สีด้วยตรงช่วงปลายเนี่ยผมจะออกมาเป็นแนวสีแดงส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นสีน้ำตาลเข้มโอเคครับก็สำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟนเรื่องสะดุดรักยายแฟนเช่านะครับหรือเป็นแฟนตัวละคร Mizuhara Chizuru เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับลืมบอกราคานะครับสำหรับตัวนี้ตอนที่เขาเปิด pre ช่วงแรกๆนะครับราคาเยนเนี่ยจะตกประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เยนซึ่งตกเป็นเงินไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นิดๆหรือบางทีก็เกือบๆประมาณนั้นและสำหรับช่วงนี้ที่ของเพิ่งออกนะครับราคาก็ยังไม่ไม่ถึงขั้นว่าแรงมากแต่ผมคิดว่าด้วยความสวยงามหลังจากที่ผมดูงานจริงแล้วเนี่ยราคาอาจจะสูงกว่านั้นพอสมควรนะครับแต่ผมโชคดีก็คือผมไปได้มาที่ญี่ปุ่นนะครับในราคาแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนนะเราก็ไหนจะได้ tax free คืนมาอีกจนเหลือ หนึ่งพันสามร้อย เยนนะครับเรียกว่าราคาแค่ประมาณ สามพัน กว่าๆเท่านั้นเองคือแบบโชคดีมากๆเลยโอเคสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วนะครับก็ยังไงฝากกด subscribe นะครับช่อง Toysgotravel นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับแล้วก็ยังไงฝากติดตามช่องทางอื่นด้วยนะครับชื่อ Facebook พาของเล่นไปเที่ยวช่องทางอื่นอย่าง TikTok หรือว่า Instagram นะครับด้วยและแน่นอนครับสำหรับช่อง Toysgotravel เนี่ยเราจะมาแกะกล่องรีวิวกันเฉยๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาน้องไปเที่ยวกันนะครับก็เดี๋ยวพบกับวิดีโอในช่วงพาน้องไปเที่ยวนะครับในช่วงท้ายครับมาดูว่าผมจะพามิเซอร์ระเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนครับสำหรับ figure ตัวนี้